แค่คำขวัญวันเด็กแต่ทำเอาโซเชียลสะเทือน ปีนี้คำขวัญจากผู้ว่ากทมไม่ธรรมดา เพราะทั้งฮิตทั้งโดนใจวัยรุ่นจนติดเทรนด์ข้ามคืน คำขวัญวันเด็กปีนี้จากผู้ว่าชัชชาติสิทธิพันธ์มาในประโยคที่หลายคนอ่านแล้วต้องยิ้มกับข้อความว่า ถึงหัวจะดื้อความรู้ ถึงหูจะบ้วนคำขวัญ แต่ใจอย่าทิ้งความฝัน สร้างสรรค์ชีวิตในแบบของเรา จุดที่ทำให้คนพูดถึงกันหนัก คือการหยิบคำศัพท์ฮิตในโลกโซเชียลอย่างคำว่าดื้อและบ้วน มาเล่นคำได้อย่างแสบๆ คันๆ แต่แฝงความหมายดี ชาวเน็ตจำนวนมากแชร์ต่อพร้อมคอมเมนต์ว่านี่คือคำขวัญวันเด็กที่ตรงใจวัยรุ่นที่สุดในรอบหลายปี บางคนบอกว่าอ่านแล้วไม่รู้สึกถูกสั่ง แต่เหมือนมีผู้ใหญ่เข้าใจเด็กจริง ๆ หลายเสียงมองว่าคำขวัญนี้สะท้อนแนวคิดให้เด็กกล้าคิดกล้าฝัน และเป็นตัวของตัวเองมากกว่าการยัดเยียดกรอบเดิมๆ แบบที่ผ่านมา แล้วคุณล่ะครับ อ่านคำขวัญนี้แล้วรู้สึกยังไง โดนใจ หรือโดนบ้วนกันแน่ ติดตามข่าวไว ข่าวใกล้ตัว และเรื่องราวที่กำลังเป็นกระแสได้ทุกวันที่นี่ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามข่าวด่วนรายวันไว้ด้วยนะครับ